สาตุ हरित วะนะเมตตังสะเมตตาภาทันตังอวิคิตตะ เขกามจะรูปคิดสีคารัตเตจันตาลิเขวิมาเนทิเปรตเถจะเข้ามตระวนา หาเนีิวหัวทุมหิเทตุมมาจายันตุเทวชาทลาวิสเมยักขันทพนาคติ ทันตาสัมติเกยังมุนิวะระวะจนังสาธาโวเมสุนันตุธรรมะสวนกาโลอะยัมพะทันตาธรรมะสวนาคาโละ ยัมาทันตาธรมมาสวาณกาโลอายัมบทันตา